สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำนายฝันกันเรื่องนะคะ หากใครฝันถึงกษัตริย์ ฝันถึงผู้ครองราชย์ ฝันถึงในหลวง ฝันเห็นราชินีนะคะ ความหมายนะคะ ความหมายจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูความหมายของความฝันกันเลยค่ะ ความฝันนะคะของคนที่ฝันว่าเห็นในหลวงเห็นพระราชินีนะคะ ท่านว่านะคะจะถ้าเป็นเกี่ยวกับการงานเนี่ยก็จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง จะได้ถ้าพูดถึงโชคลาภก็จะได้ลาภลอย หรือจะได้รับข่าวดีจากผู้ใหญ่ค่ะ หรืออาจจะมีโชคลาภที่แบบเราไม่คาดฝันที่ผู้ใหญ่อยู่ๆก็ให้ยื่นมือเข้ามา หรือตำแหน่งหน้าที่อยู่ๆก็อัปเดตขึ้นไป อยู่ๆก็โปรโมทขึ้นไปนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับการค้าขายก็จะโชคดี มีโอกาสที่ผู้อื่น หรือมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นให้ ได้สถานที่ดีขึ้น ได้โอกาสดีขึ้น หรือแม้กระทั่งได้ทุนจากผู้ใหญ่ หรือว่ามีคนช่วยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ และถ้าเป็นเลขนะคะ ไว้เสี่ยงโชคหรือเลขนำโชคนะคะสำหรับมาจากตำราทำนายฝันเลยเนี่ย ก็จะเป็นเลข 89 19 59 298 198 589 ลองขยับกันดูนะคะ และต่อไปนะคะเราจะมาดูเฉพาะเจาะจงนะคะสำหรับคำทำนายที่มากขึ้น อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แล้วแต่วิจารณญาณ หากใครเปิดไพ่กองไหนนะคะ เราจะมาทำนายความฝันให้ละเอียดยิ่งขึ้น แต่หากใครพอใจในคำทำนายแล้ว หากใครพอใจในคำทำนายข้างต้นแล้วตามตำราแล้วก็พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ หรือไม่ถ้าเกิดใครอยากจะทราบนะคะ รายละเอียดมากขึ้นว่าการฝันครั้งนี้ เขาอยากบอกอะไร ความฝันครั้งนี้เราจะได้รู้อะไรมากขึ้น ลองมาฟังกันค่ะ ให้ทุกคนนะคะลองตั้งสมาธินะคะ แล้วก็เลือกไพ่ใน 3 กองนี้นะคะ อันนี้กองที่ 1 นะคะ ไพ่กองที่ 2 และไพ่กองที่ 3 แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันค่ะ และต่อไปนะคะมาดูความหมายกันค่ะสำหรับไพ่กองที่ 1 ความหมายของการฝันในครั้งนี้หมายความว่า คุณมีโปรเจกต์นะคะ แล้วก็มีสิ่งที่อยากจะลงทุนหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวเนี่ย ทีเนี้ยช่วงนี้นะคะ ถ้าหากลงทุนอะไรไปเนี่ย ก็จะเกิดกำไรในภายภาคหน้าแน่นอนล่ะ แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งล่อตาล่อใจเรานะคะ ให้เราลงทุนไปในหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ลองลดลองเพิ่มดูนะคะ เพราะว่าในการทำนายในครั้งนี้หมายความว่ามันจะมีสิ่งยั่วยวนสิ่งที่จะบอกว่าอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีนะคะ อาจจะศึกษาให้มากขึ้นนะ แล้วก็ค่อยๆลงทุนค่ะ การงานก็ค่อนข้างจะหนักค่ะช่วงนี้นะคะ แล้วก็หนักแล้วแต่ว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ค่ะหนักแล้วก็อาจจะทำให้เราต่อยอดไปเป็นการงานในด้านอื่นได้นะคะ การเงินการงานค่อนข้างจะไปได้ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ ความรักก็จะอยู่เป็นโสดเนาะจะอยู่เป็นโสดดีกว่ากำลังสบายใจกับความโสดกำลังจะมีความสุขกับความโสดนะคะ ต่อไปค่ะไพ่ กองที่1นะคะกองที่1ต่อสำรับต่อไปจะบอกว่าอย่างไรนะคะก็ให้นะอย่างที่บอกนะคะก็คือ มีความหนักหน่วงในงานแสดงว่ามีงานเยอะงานเยอะก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็พอมีงานเยอะงานมากนะคะแล้วก็มีสิทธิ์นะคะในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้เรามีสิ่งที่ดีมากขึ้นตำแหน่งที่ดีมากขึ้นแล้วก็ โชคดีมากขึ้นก็แต่ให้ระมัดระวังนะคะคนข้างกายเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะ เกินเขาไปนิดนึงเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาหมดความสำคัญลงก็อาจจะทำอะไรให้เรา เจ็บช้ำน้ำใจได้หรือว่าอาจจะแบบ ตัดหน้าเราส่งงานตัดหน้าเราอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น ความดีเข้ามาค่ะความ อิจฉาริษยาก็จะเข้ามาตามไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนะก็ให้ปล่อยใจเป็นกลางค่ะวางไว้นะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรในความฝันนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ถ้าสมมติเราไหว้หรือว่าการ เคารพบูชาให้ตรงจุดนะคะจะทำให้เรานะคะดีกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมนะในภาพก็คือเป็นศาลตายายค่ะจะเป็นศาลตายายที่บ้านศาลตายายที่ทำงานนะคะที่เรา ไหว้แล้วเรารู้สึกอุ่นใจนับถือนะคะเราก็ลองไหว้ลองกราบแล้วก็หาเครื่องเซ่นเครื่องไหว้ไปไหว้ท่านดูนะคะจะทำให้ดีขึ้นแน่นอนค่ะจะส่งเสริมความฝันนี้ให้เฮงๆมากขึ้นนะคะอันนี้สำหรับไพ่กองที่1ค่ะ และต่อไปนะคะมาดูไพ่กองที่2ไพ่กองที่2จะอธิบายความฝันโดยรวมว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเลือกเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะในระหว่างคือช่วงนี้เนี่ยจะเข้ามาก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาทั้งในด้านการงานนะคะก็จะมีตำแหน่งงานที่ดีแต่ว่าอาจจะต้องตั้งใจหน่อย แล้วก็จะมี ความสุขเข้ามาบางทีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าในกรณีที่เราจะต้องเลือกทั้งสองอย่างก็ควรจะ balance ให้ดีขึ้นด้วยให้ดีด้วยค่ะเพราะว่าหนึ่งนะคะอาจจะมีหน้าที่การงานที่เราจะต้องติวเข้มหน่อยสักหน่อยในช่วงนี้เพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น นะคะคุณได้ King ไม้เท้าเลย King นะคะหมายถึงคุณจะได้เป็นไพ่งานที่ดี1ใบเลยทีเดียวแต่ว่าคุณก็จะมีเกี่ยวกับพวกการกินเลี้ยงการมีความสุขได้ไปกินอาหารอร่อยได้ไปสังสรรค์เฮฮาเพราะฉะนั้นความสังสรรค์เฮฮานี้อาจจะทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะอาจจะไม่ balance กันอาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างอาจจะพังลงได้หากคุณทำงานมากไปความเพื่อนก็อาจจะมีหายไปบ้างนะคะคุณก็ต้องอาจจะเลือกว่าอันไหนสิ่งไหนที่สำคัญกับคุณมากกว่านะคะให้เลือกอันใดอันหนึ่งนะคะเป็นช่วงที่จำเป็นต้องเลือกเนาะช่วงนี้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะสำรับต่อไปว่ากองที่2จะว่าอย่างไรบ้างนะคะมีการเปรียบเทียบกันในสายงานนะคะแต่ว่ามีความร่วมมือมากขึ้นนะคะให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองด้วยค่ะให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะและบางครั้งเนี่ยอาจจะมีอะไร เฉียบพลันนะคะอาจจะแบบบางทีโปรโมทขึ้นไปอาจจะโปรโมทฉับพลันแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะแบบ ที่บอกอะค่ะว่าบางครั้งถ้าเราเสี่ยงเกินไปหรือว่าเราปล่อยปละละเลยในด้านการงานเขาก็อาจจะปรับ ตำแหน่งเราลงมาได้เช่นกันค่ะ และกองที่ 3สำรับที่ 3 นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ หากคุณมีนะคะเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวรูปจีน หรือเทพเจ้ากวนอูนะคะ หรือว่าจะเป็นพญาครุฑนะคะ แล้วก็ ลองนะคะ ลอง มากราบไหว้บูชานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ เทพเจ้าธาตุไฟ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างต้นนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จจากความฝันนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ต่อไปนะคะภาพรวมนะคะของไพ่กองที่ 3 หมายความว่า สิ่งที่คุณฝันนั้นนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย หรือว่าสิ่งที่ได้มาถึงแม้ว่าจะเป็นทรัพย์ หรือสิ่งต่างๆ ที่ได้โอกาสมานะคะ ก็จะทำให้เข้ามาแล้วก็ออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเป็นนั้นก็คือ การได้รับโอกาสของคุณเนี่ยมันทำให้คุณกลัวโอกาสนั้นๆไป คุณกลัวโอกาส คุณกลัวการ คุณเหมือนกับว่ากำลังกลัวความสำเร็จอยู่ คุณกำลังเดินหนีโอกาสนั้นๆไปค่ะ มันอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสในครั้งนี้ คุณจะ เหมือนคุณแค่ต้องการมัน แล้วก็ เดินข้ามมันไปเท่านั้นเอง แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าลองหันกลับมามองค่ะ ลองหันกลับมาให้ความสำคัญกับโอกาสที่ได้มานี้นะคะ อาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง อาจจะเป็นการไหว้วานจากผู้ใหญ่ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต่อยอดไปในวันข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นการที่ได้รับโอกาสในครั้งนี้บางทีมันอาจจะไม่ถูกอกถูกใจคุณนะคะ แต่สิ่งที่คุณกำลังจะคิดคือบางทีบางครั้งเราอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าลองอึดใจกับมันดูค่ะ ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้ ลองหันหน้ามาคุยหรือยอมรับหรือว่า มีการที่เราอาจจะให้บ้างก่อนที่จะรับอะไรแบบนี้นะคะ โอกาสของคุณกำลังจะมาถึงค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังคิดอาจจะปลดปล่อยปล่อยวางลงไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ หันหน้าเข้าชนค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้มันทำให้มันดีที่สุดทำด้วยรอยยิ้มทำด้วยจิตใจอันผ่องใส แล้วคุณจะได้สิ่งสำเร็จตรงนั้นมาด้วยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ และไพ่สำรับที่ 2 กองที่ 3 อยากจะบอกว่า การรอคอยของทรัพย์สมบัตินั้นรออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คืออาจจะมีความเจ็บปวดในบางคราที่เราจะต้องยอมรับกับอะไรบ้าง และสิ่งสิ่งนั้นถ้าคุณมองข้ามไปได้มันคือของขวัญค่ะ คุณจะได้ของขวัญจากความเจ็บปวดนี้ สิ่งที่เสนอเข้ามาโอกาสที่เสนอเข้ามาอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจคุณ ดังเช่นที่ไพ่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นหากคุณก้าวข้ามผ่านในช่วงเวลานี้ไปได้ แล้วก็ให้ มีการเป็น แบ่งใจเป็นกุศลบ้าง หรือทำเพื่อผู้อื่นมากขึ้นนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ และไพ่กองที่ 3 ก็บอกอีกค่ะว่าโอกาสของคุณกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ คุณกำลังวิ่งเข้าหาโอกาส แล้วก็มีคนเปิดประตูต้อนรับคุณแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองหรือไม่นะคะ คุณจะพยายามด้วยตัวเองหรือไม่หากคุณจะเป็นคนนี้คุณก็จะยังอยู่ที่เดิม หากคุณจะลุกขึ้นมานะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ อยู่ที่คุณเลือกค่ะ ว่าคุณจะเป็นอย่างไร โอกาสเข้ามาแล้ว แล้วก็โอกาสดีๆด้วยนะคะ หากใครเลือกไพ่กองที่ 3 ขอให้คุณ ต่อมาค่ะมาดูค่ะว่าตัวเลขที่ไพ่จะให้ของความฝันที่คุณฝันนี้นะคะ ตัวเลขจากไพ่คืออะไรนะคะแม่หมอจะสับแล้วก็ให้เป็นเลข 3 ตัวนะคะ ไพ่ใบที่ 1 ค่ะ 6 ค่ะ ใบที่ 2 ค่ะ 3 ค่ะ ใบที่ 4 ค่ะ 5 ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ มาดูความฝันใหม่รอบหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ